ครับเราก็จะมาดูกล่อง อันนี้มีกล่องเดียวเนาะชื่อ Manor Mystery ก็จะเป็นน้องๆ
เกี่ยวกับสืบสวนสอบสวนเนาะความต้องสงสัย
อะไรสักอย่าง
โอเค
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ไป
ไป
ลุย
อยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
อยากได้น้องคน
จริงๆผมอยากได้ตัวหน้ากล่องนะ
อืม
หล่อเท่ดิ
ก็เราดู
แต่เราไม่รู้แหละเราก็ต้องลุย
ลุยกันต่อ
มาฉีกกันเลยทีเดียวเหมือนเดิมก็จะเป็นซีลของ Pop Mart นะครับแบบนี้มันฉีกออกมา
อันนี้คือเรียกว่าของแท้
นี่เนี่ย ของแท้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 เนี่ยว่า
ปรื๊ด
เอ๊ะลื่นเสียง แล้วก็
เราก็อยากดูการเนาะ
เฮ้ย
อุ๊ยมีฐานด้วย
จู่ๆเปิดมาคุณเจอฐานเลย ฐานหนึ่งอันสีสันน่ารักมาก
เป็นฐานเนาะอะไรอย่างนี้
ฐานอะไรบางอย่าง
ก็ไม่เป็นไรนี่คือฐานที่สวยงาม
แต่เราก็ไม่รู้นะครับยังไม่รู้ว่าข้างในเป็นตัวอะไร
ชื่อ
มีถุงซีลไว้อยู่นะ
นี่มีของด้วยอ่ะ
มีกระดาษการ์ดอยู่ข้างในเดี๋ยวค่อยเปิดการ์ดดูเนาะ
มีน้องมงน้องหมาตัวไหนนะ
มี prop มี prop มี prop เป็น
เออ
หมาน้อยหนึ่งตัว
เรามองไม่ค่อยเห็นเนาะเรารอดูของจริงกันเลยดีกว่า
ให้ของจริงดีกว่าเนาะ
อืม
ตึ้ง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 
น้องหมาก็มา
ฉีกกันตรงนี้แหละจับดูมีอะไรไหมชิ้นใหญ่อยู่นะ
โอเค
ดึงออกเลย
หนึ่งสองสาม
จับมาก่อนสิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีอะไรบ้างไหม
จับมาสิ
จ๊ะเอ๋ วิ
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ตัวอะไรอ่ะ
อ๋อเหรอเกาเอง
อุ๊ยตัวอะไรอ่ะอุ๊ย นี่ไงอยู่นี่หน้าอยู่นี่ จ๊ะเอ
กลับหัวเลย
๋
จ๊ะเอ๋
อุ๊ย
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร เฮ้ยน้องอย่าเพิ่งดิ้นสิเอาวางนี้ก่อนนะ
น้องชื่ออะไรอ่ะ
แกะฐานเลยนะครับจะได้ใส่เลย จะได้เห็นว่าน้อง ประกอบออกมาแล้ว น่ารักน่าชังขนาดไหน
มีรายละเอียดของอุปกรณ์
ซองแกะง่ายมากเลยนะฉีกง่ายมาก ซองฉีกง่ายมากเลย
น้องเหมือนกำลังทำท่าคิดอะไรบางอย่าง
นี่ก็ซองฉีกง่ายมากเลย อ่ะเราประกอบฐานกันเลยนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูชื่อน้องกัน เดี๋ยวระหว่างประกอบฐานดูชื่อน้องไปแล้วกันเนาะ ชื่อ โอไลเหรอ
อือฮึ
นี่เนี่ย ดูกล่องไปนะครับ น่าจะชื่อน้องโอไล ไม่รู้สะกดถูกหรือเปล่านะครับ อ่านถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วย ตอนนี้อยู่ระหว่างการใส่ขานะครับ ใส่ไม่ค่อยถูกเลย ไม่รู้
แต่เอ๋
ฐานหัวถูกเปล่า
เจอน้องหาก่อน น้องหมาก็จะน่ารักนะก็มีแบบ
ฐานประกอบได้แน่นมากเลยนะ ฐาน นี่แน่ แล้วก็จะมีพล็อตประกอบเป็นเจ้าตัวเล็ก นะครับ จึง ลงหน่อย ประมาณนี้ ชื่อของน้อง อะโอไหล อะโอไหล